ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ คือเอาเงินต่อเงินนะครับ ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ ครับ ก็ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นมะกรูดนะฮะ ลูกมะกรูดพื้นบ้านนะครับ คือเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะครับ คืออย่างมะกรูดกับว่านหางจระเข้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ บ้านเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่อย่างว่านหางจระเข้เนี่ยก็เอาไปแปรรูปนะครับ ทำเป็นสมุนไพรเนี่ย อย่างญี่ปุ่นเนี่ยขายแพงด้วยนะครับ ครับ คือของบ้านเราเนี่ยมันวัตถุดิบนะครับมีเยอะนะครับ แต่ทีนี้คือถ้าเรามองเห็นคุณค่าตรงเนี้ยครับ มันสามารถเอาไปแปรรูปแล้วก็เป็นอะไร เป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับ เอามาใช้ได้นะครับ มีราคาด้วยครับ แปรรูปแล้วมีราคาด้วย เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ผมเคยเจอคนต่างชาตินะครับ สองคนนะครับ ทีนี้คนหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอที่ตลาดนะครับ เขาเห็นอย่างขนมตุบตับนะฮะ ที่ขายในตลาดแถวบ้านเราเนี่ยครับ เขาบอกว่ามัน Amazing มาก ผมก็ว่า เอ๊ะ มัน Amazing ยังไงนะครับ คือขนมตุบตับเนี่ยเขาจะห่อด้วยใบตองนะครับ เขาจะห่อด้วยใบตอง แล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าคือบ้านเขาเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เขาบอกว่าบ้านเราเนี่ย คือมันห่อด้วยใบตองเนี่ยมันทำสวยครับ เขาบอกว่าเนี่ยก็คือถ้าเอาไปขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำตัวเนี้ยเขาบอกว่าทำเงินได้เยอะเลยอะไรเงี้ยครับ ก็คือขนมตุบตับธรรมดาธรรมดาเนี่ยอะไรเงี้ย คือในส่วนเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเขาในมุมของเขาเนี่ยเขามองเห็นตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย ผมก็ไปเจอที่ต่างจังหวัดนะครับ เขาก็อยู่ในตลาดเล็กๆนะครับ คือขายพลอยนะครับ ขายพลอยเล็กๆ แล้วผมก็ถามเขาว่า เขามาทำอะไรที่นี่ เขาขายพวกพลอยเนี่ยเล็กๆนะครับ แล้วผมก็ถามเขาว่า เอ๊ะ เขาอยู่ได้ยังไงครับ นี่เขาปรากฏว่า คือเขาขายพลอยอยู่ตรงนั้นก็จริงนะครับ ตลาดเล็กๆ แต่ว่าตลาดใหญ่เนี่ย คือเขาส่งพลอยตัวเนี่ยขายที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยครับ ครับ บางทีมันเป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่บางทีแถวบ้านเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับ เรามองไม่เห็น แต่ทีนี้คนมองเห็นเนี่ยคือคนคว้าโอกาสทันทีเลยอะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะครับ บางทีคือของอะไรเนี่ยมันของที่มีคุณค่านะครับ แถวบ้านเราเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่บางทีเรามองไม่เห็นในส่วนนี้ครับว่า มันเป็นประโยชน์ยังไง แล้วก็มันตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มไหนที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็ ครับ ก็ทำคลิปนะครับ ว่างๆ นะครับ สนุกๆ นะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ